ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น มีดของครูบาอาจารย์นะครับก็คือใน เขตภาคเหนือตอนล่างนะครับเช่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับนะ มีดหมอหลวงพ่อกันมีดหมอหลวงพ่อกวยมีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ผมเองก็พยายามที่จะนำเอา มีดของ แต่ละคณาจารย์นะครับนะ มา ทยอยหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับมีดที่ผมมีอยู่นั้นก็เรียกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับหรือจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะ ส่วนมีดหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนั้นก็จะมีน้อยนะครับต้องบอกว่ามีน้อยนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยต้องเรียกเป็นสายตรงนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะผมจะเน้น ก็คือเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะหากท่านไหนที่ กำลังมองหานะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมอยู่ถือว่ามาถูกที่ถูกทางถูกคนนะครับก็เรียกว่า มาตรงนะครับเรียกว่ามา ทางสายตรงนะ ก็หากท่านไหนนะครับดูแล้วนะครับนะท่านมีความสนใจนะไม่ว่าจะเป็น มีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นมีดยุคกลางหรือว่าจะเป็นมีดยุคปลายของท่านนะ หรือจะเป็นผ้ารอยเท้านะครับนะ แล้วก็จะเป็นเสื้อยันนะ พระรูปหล่อนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะโดยเฉพาะกุพนมลอกนะครับที่ กุแตกมา เขาเรียกว่าหมาดๆนะครับนะ เป็นรูปหล่อนะก็ หากท่านไหนฟังแล้วนะครับดูแล้วมีความสนใจนะครับก็อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะ ก็หรือจะแอดไลน์นะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะเข้ามา พูดคุยกันก็ได้นะครับนะท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199นะครับนะอันนี้เป็น ID Line ของผมนะ ก็ สามารถที่จะแอดกันเข้ามาได้นะครับหากจำไม่ได้ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 มีเบอร์เดียวนะครับมีเบอร์เดียวเป็นเบอร์ตรงของผมเลยก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาคุยกันได้นะ เอาละครับวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะครับนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตจะหยิบให้ท่านได้ชมนะครับนะ เล่มนี้จะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่เองนะ มีความยาวนะครับนะเฉพาะใบก็อยู่ที่5 นิ้วนะครับนะรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่9 นิ้วนะครับนะเป็นไซส์พกพานะเป็นมีดขนาดพกพานะที่ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะมีดแบบนี้นะ ใบนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ 5 นิ้วนะครับอยู่ที่ 5 นิ้วก็ตอกย้ำนะครับนะ ก็คือจะได้ จำกันได้นะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับนะเป็นมีดพกพาที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะ ที่ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับมีดแบบนี้นะ เป็นมีดนะครับนะสองกษัตริย์นะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับแล้วก็เป็นแหม79นะ ฟังดูนะครับนะหากไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรหรือว่าไม่เคลียร์ตรงไหนอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 ได้เลยนะครับนะ ก็โทรเข้ามาได้นะ นี่นะครับก็เป็น นี้ในส่วนของแหมรัดนะครับนะระหว่างกันนะกับ ฝักนะครับนะก็เป็นแหม79นะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะ สองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะครับแต่ถ้าเล่มไหนก็ตามถ้ามีทองเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ ถ้ามีทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะมีดทุกเล่มเลยถ้าหากว่ามีทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะแต่ถ้ามีนาคกับมีเงินนั้นก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะ เป็นรายละเอียดนะครับนะต่างๆหากมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 นะครับได้ทุกวันนะผมไม่ได้ปิดสายเลยนะครับนะเปิดตลอดเลยนะ อันนี้ในส่วนของปลายด้ามนะครับนะก็จะเป็นลายงานะเป็นลายตัดของงาก็งดงามมากนะครับนะเป็นงาแท้ๆเป็นงาดิบๆนะครับนะไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ ก็มีทุกเล่มนะครับเวลาผมได้มาแล้วเนี่ยก็ จะรักษาความเดิมๆนะ บางเล่มนะครับบางเล่มนี่ก็เป็นมีดยุคต้นก็ตามหรือมีดยุคกลางก็ตามก็ยังดูเหมือนจะใหม่อยู่นะแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับมีดนี้ เล่มไหนนะครับที่ถูกใช้นะ ไม่ได้รักษามันก็จะโทรมนะมันจะได้โทรมแต่มีดส่วนใหญ่ถ้ามีดประเภทนี้แบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะ ที่สำคัญเมื่อใช้แล้วเขาจะรักษาดูแลเป็นอย่างดีนะทำการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะเอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับก็พูดถึงภายในนะครับเราก็มาชมกันนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับที่สำคัญเป็นศิลปะนะครับนะของช่างสอนนะ เสมาใบโพในยุคโบราณนะครับแบบนี้ก็จะ หาชมกันได้ยากสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ สันมีดก็จะเป็นสันปลาหมอตลอดแนวนะครับนะตลอดทั้งเล่มเลยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ ที่สำคัญนะครับคราบไคลนะครับตามร่องรอยนะ เสมาใบโพก็จะบ่งบอกถึงคราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะ เป็นมวลสารเป็นคราบมวลสารนะครับนะ ที่ เยิ้มออกมานะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาตินะ เวลาเราดูมีดนี่ต้องมาดูนะครับนะมาพิจารณาถึงความเก่านะ เก่าได้ยุคไหมนะครับนะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับนะ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะผมเชื่อว่าการดูมีดนี่ผมว่าไม่ต้องเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าก็แล้วแต่นะครับนะ บางทีคนใหม่ๆนี่ก็ผมเชื่อมั่นในเรื่องของจริตนะครับในเรื่องของเซนส์ของท่านอยู่แล้วนะ เพราะทุกคนนะครับทุกท่านนั้นมีเซนส์มีจริตที่ดีอยู่ในตัวทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าใครจะนำมาใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ก็นะครับนะเขาบอกว่าเซนส์หรือว่าจริตเนี่ยเหนือเซียนนะครับนะ เหนือเซียนนะ ดูมาวิเคราะห์นะครับมาพิจารณาดูนะครับนี่นะ คราบไคลตามร่องเลือดนะครับหรือว่าตามกระดูกงูอะไรต่างๆนี่นะ ก็ไม่รู้ว่าจุดที่แนวซ้อร่องเนี่ยนะครับก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาติที่สำคัญนั้น เป็นคราบไคลที่เกิดจากความเป็นจริงนะ นะครับนะ3อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ เวลาเข้ามาชมมีดนี่ต้องสิ่งแรกเลยต้องดูว่ามีความเก่านะ มากน้อยแค่ไหนอย่างไร2ก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับนะ เก่าก็ต้องเก่าให้ธรรมชาตินะครับไม่ใช่ไปทำเก่านะ นะครับนะก็ที่สำคัญนั้น มันจะบ่งบอกถึงความเป็นจริงนะ ความเป็นจริงต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ อันนี้ก็ พยายามให้ท่านใช้ดุลพินิจนะครับพิจารณาหรือว่าเส้นของท่านนั้น ดูให้ดีๆนะครับนะ ดูให้ขาดหรือว่าเมื่อดูแล้วนะครับนะเมื่อท่านสงสัยตรงไหน ก็สามารถที่จะเรียกว่าสงสัยตรงไหนติดตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะพูดคุยกันได้นะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 ก็โทรกันเข้ามาได้นะ อันนี้ก็จะ ให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะครับนะสันมีดนะเขาเรียกว่า เป็นสันปะหมอนะครับตลอดนะครับตลอดแนวนะ บางเล่มก็จะมีในช่วงปลายๆนะครับนะแต่ว่าเล่มนี้ ก็จะเป็นตลอดทั้งแนวนะครับพูดง่ายๆว่า มีความปราณีตค่อนข้างสูงนะครับนะ อันนี้ก็แต่ละเล่มนะครับนะก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับนะ รายละเอียดต่างๆอยู่ที่ศิลปะนะครับนะของช่างแต่ละท่านนะ อันนี้จะเป็น ฝีไม้ลายมือนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ โดยเฉพาะช่างสอนนะครับนะนอกจากจะเป็นช่างที่ มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือท่านเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงต่อทางวัดหนองโพนะหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ อันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะเมื่อสักครู่นี้นะครับเราชมในส่วนของภายนอกไปนะครับแต่ทีนี้เราก็ ลองมาดูในส่วนของภายในฝักนะครับนะ ข้างนอกเราดูว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะครับนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ดูเมื่อดูกันแล้วก็อยากให้ดูทั้งนอกและทั้งในนะ นะครับดูทั้งภายนอกภายในนะครับให้มันฉะฉานไปเลยนะ เราไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะครับนะอันนี้แหละก็ เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูเอาล่ะครับเมื่อเราชมในส่วนของใบไปแล้วนะครับนะเรามาดูในส่วนของกันนะ พูดถึงกันมีดนี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับนะได้บรรจุลงไป ภายในของกันนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะหรือว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับนะ ก็จะถูกบรรจุนะครับลงไปในกันนี่แหละนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยนะ นี่นะครับนะก็ที่ท่านเห็นอยู่นะ ก็จะถูกบรรจุ ลงไปนะครับนะ ก็ นี่ครับก็มาในดูนะมาดูในส่วนนี้นะครับนะ ก็ลองมาใช้ ดุลพินิจพิจารณานะครับนะลองดูนะหากดูแล้วไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะครับนะ ก็ ผ่านไปได้เลยนะ หรือหากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านชอบใจนะครับนะอยากจะมีไว้ในครอบครองนะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับนะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับใน ทุกเล่มนะครับนะก็สามารถที่จะ ดูนะครับนะ ผมก็ได้ทำวิดีโอเอาไว้นะครับนะเป็นพันกว่าแล้วนะครับนะวิดีโอเนี่ยผมทำเวลามีเวลาว่างผมก็จะทำนะ ก็เนื่องจากว่าวัยนี้เป็นวัยเกษียณนะครับนะงานก็ จะอย่างอื่นจะไม่มีมากนะครับผมจะมาโฟกัสในเรื่องของ เครื่องรางนะครับนะมาโฟกัสในเรื่องของเครื่องรางโดยเฉพาะ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือว่าหลวงพ่ออื่นๆนะครับแต่หลวงพ่อเดิมเนี่ยเรียกว่าเป็นสายตรงนะครับนะเป็นสายตรงนะถ้ามา ใครมองหาในเรื่องของ มีดเทพศาสตรานะครับของหลวงพ่อเดิมอยู่ก็ถือว่ามาถูกที่ถูกทางนะครับนะถูกคนด้วยนะ ก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ โทรเข้ามากันได้นะครับอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ ตัวผมเองนั้นก็จะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมนั้นเป็นผู้ชมแล้วก็ตัดสินใจเองดีกว่าเป็นคนบอกดีกว่าว่าดีหรือไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าดูแล้วนะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 0863291496 เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15 กับ 5 วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อท่านชมแล้ว ถ้าท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะ เมื่อท่านไล่ดูแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อ ในการศึกษานะครับนะ ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็สามารถที่จะเข้ามานะครับช่วยกันทำการกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับนะ เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ผมว่าอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้ดีกว่านะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ท่านถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ